สวัสดีค่ะ เปลี่ยน <laughs> มาถึงป่าเห็ดแล้วนะคะ มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำกัน พ้อกันในป่าเด้อจ้ะ เดินไปเดินมาก็ได้เจอนะคะ เจ้าป่าเมตตาอีกแล้ว กอใหญ่ใหญ่ กี่ดอกเนาะนี่ โอ้สาม หก อันนี้เราก็จะปิดปิดไว้ปีหน้าก็จะได้เกิดอีก นี่ค่ะ นี่กอหนึ่ง อันนี้สาม อันนี้สอง กี่ดอกนับ อันนี้อีกดอกหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าจะมีทางนี้อีกนะคะ เดี๋ยวกองไว้ก่อนนะ
อยู่ด้านซ้ายก็จะซ่อนอยู่ในป่าหญ้านะคะ อันนี้ก็ซ่อนอยู่ในป่าหญ้าก็พยายามดูดูให้ชัดเจน แต่ก็หาหาก็ ก็ไม่หมดนะคะ มีเพื่อนมาหาทีหลังอีก เขาก็เจอค่ะ ก็เจออีกเยอะเลย <laughs> เพื่อนไปด้วยกันนะคะ ถือว่าโชคดีมากเลยนะคะ ไปวันนี้นะคะ แล้วก็เจอเจอกอใหญ่ๆอยู่เป็นพุ่มเป็นพุ่มเลยนะคะ แต่ก็เดินนานเหมือนกันนะคะ เป็นการเดินออกกำลังกายที่ดีที่สุดเลยนะคะ ได้เจอเห็ดนะคะ วันนั้นก็ได้เห็ดมาเยอะเลยนะคะเนี่ย สนุกมากเลยนะคะ หาเห็ดปีนี้ค่ะ ก็จะไปอีกนะคะเนี่ย ฝนกำลังตกนะคะ วันนี้เมื่อวานฝนตก วันนี้ฝนครึ้ม เห็ดก็จะออกดีนะคะ คิดว่าอย่างนั้นนะคะ ถ้าบุญวาสนามี <laughs> เพราะว่ามันหายากนะคะ ต้องรู้แหล่งของเขาอะค่ะ ถ้าเราไม่รู้แหล่งของเขา เราเดินเดินเท่าไหร่ก็ไม่เจอค่ะ เหมือนเหมือนกับว่าจะมีมันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่มี เนี่ยค่ะ ทำเสร็จแล้วก็ต้องกลบเอาไว้อะค่ะ เพื่อจะไม่ให้แห้ง แต่ป่านี้ชื้นตลอดเวลานะคะ ป่าเนี้ยดี ป่าเนี้ยชื้นตลอดเวลา เห็ดสวยสวยค่ะ ลูกค้านี่ชอบใจมากเลยนะคะ เห็ดมันสดมันใหม่ค่ะ อันนี้ก็เดินอยู่นานเหมือนกันนะคะ ใบไม้มันก็ร่วงลงปิดเห็ด น้องลิเต้เนี่ยก็ตาดีมากเลย เขาเจอเขาเรียกค่ะ เขาเรียกให้ให้เก็บเห็ดด้วย น้องก็น่ารักมากเลยนะคะ เขาไม่ขี้เหนียว <laughs> เขาเรียกเก็บเห็ดเก็บเห็ดพี่เจอ เราก็มาเจอกอเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสิคะสีใบไม้กับสีของเห็ดเนี่ยคล้ายๆกันเลย แล้วมีตัวหนึ่งอยู่ด้านซ้ายสุดในซ่อนอยู่ บีมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าใบไม้มันปิด มันบัง มัน มันค่อนข้างจะ มันค่อนข้างจะเหลืองไปหมดเลยค่ะ แต่ แต่ แต่เห็ดเนี่ยสวยมากอลังการมากเลยนะคะ บีชอบมากๆเลยเห็ดตัวเนี้ยค่ะ มัน คือได้ไปหาแล้วมันติดใจนะคะ ถ้าได้เจอแล้วก็จะติดใจ แต่ถ้าไม่เจอเดิน เดิน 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 เท่าไหร่ก็ไม่เจอก็อยากจะกลับบ้านเหมือนกัน รู้สึกว่ามัน มันเมื่อย มันปวดไปหมดนะคะ ขึ้นเขานะคะ ขึ้นเขาหลายลูกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เจอแบบเนี้ยค่ะ ขึ้นเขาหลายลูกเลย บางทีก็สามลูก บางทีก็สองลูก ใครอยากจะลด ลดน้ำหนักเนี่ย ไปหาเห็ดเนี่ยดีมากเลยนะคะ หญิงบีก็ไป ตอนแรกก่อนไปหาเห็ดเนี่ยคางย้อยเลย เพราะกินนม <laughs> กินนมกินข้าวกับเด็กค่ะ <laughs> เพราะ เพราะเราเอา เราเอาอาหารเราไปเนี่ยเด็กเขาจะเหม็นน้ำปลาเหม็นอะไรเราคนไทยอะเนาะ เขาก็ไม่ชอบ คราวนี้ถ้า ถ้าเรา เอ่อ กินอาหารกับเขาเนี่ย คือ คือมันน่ะ มันอร่อยมาก แล้วคราวนี้ก็ เขากินหลายเวลาค่ะ ตอนเช้า ตอน ตอนเช้าแล้วก็เบรก สิบโมง แล้วก็เที่ยง แล้วก็มาเบรกบ่ายสอง อย่างเงี้ยค่ะ เด็กก็จะกินตลอด อิ่มตลอด ที่นี่เลี้ยงเด็กดีมาก อืม แล้วบีทำงานที่โรงเรียนนะคะ คราวนี้คางมันก็ย้อย แล้วก็เข้าเรื่องเลยนะคะ ก็ไปเดินป่าเนี่ยค่ะ กับน้องเขาเนี่ยค่ะ ตั้งแต่เห็ดออก รู้สึกคางเรามันก็แหลมลงอะค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะต้องไปดึงคางซะแล้ว <laughs> รู้สึกว่ามันย้อยไปหมดเลย แต่มันไม่ใช่หรอกค่ะ กินเยอะเกินไป <laughs> กินมากไปค่ะ อันนี้เป็นเห็ดขาออก เออ คือเราจะออกกลับบ้านละ เหนื่อยละ จะกลับบ้านละ ก็มาเจออีกค่ะ มาเจออีกกลุ่มนี้ อุ้ยดีใจมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปหาดู หรือไปกับหญิงบีนะคะ สนุกมากเลยนะคะ การหาเห็ดเนี่ยค่ะ คือมันเหลืองอลามเหมือนทองคำนะคะ มันคล้ายๆกับว่าบีคิดนะคะ เหมือนกับเมื่อสมัยก่อนเขาไปช้อนหา อ่า อะไรนะ พลอยที่จันทบุรี อะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็เจอพลอยกัน อันนี้ก็คงจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ บีคิดว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่ามันหายากแล้วมันเข้าไปป่าลึก ถ้าคนไม่รู้ป่าจริงๆ ก็ ก็จะไม่ได้เจอเขานะคะ คือเขาอยู่ เขาจะซ่อนอยู่ แล้วก็จะเป็นป่าของเขาโดยเฉพาะ ต้องเป็นคนเดินป่าจริงๆ แล้วก็ขาก็ต้องแข็งด้วยนะคะ คือขาเนี่ย ขาจะต้องแข็งแรงมาก เวลาเราขึ้นเขาเนี่ย เราขึ้นเขาประมาณ สามสี่ ลูก เราถึงจะเจอเห็ดนะคะ บางทีก็อยู่ในป่าดิบซ่อนอยู่เลยอะค่ะ คือไม่มีใครเข้าไปอย่างตัวเนี้ยค่ะ จะใหญ่แล้วก็สวยมากอยู่ในป่า ซ่อนอยู่ในป่าลึกๆนะคะ ไม่มีคนเดินเข้าไป พอดีหญิงบีเดินเข้าไปเจอเขาอะค่ะ
เข้าป่าก็หมานหมานดีนะคะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวสิคะเนี่ย จ้า ค่ะ นั่น เสี้ยนหาเห็ดเพิ่นบอก มาแล้วมาแล้ว ดอกปักยังไงเลย พุดละ เอาปานนี้ละ
ลักษณะการเกิดของเขาที่สมบูรณ์เนี่ยเขาก็จะเกิดใต้เนี่ยค่ะ ใต้ใต้เขาเรียกอะไรนะคะ ที่บ้านเราขี้เลื่อยอะไรทำนองเนี่ยค่ะ เหมือนเหมือนกันกับที่การเพาะของบ้านเรานะคะ ก็จะเกิดคล้ายๆกับเห็ดนางฟ้าอะไรทำนองเนี่ยค่ะ ชอบเกิดในที่ที่เป็นเลื่อยเป็นไม้เก่าๆอย่างเงี้ยค่ะ จะส่องดูก็จะเจอเขานะคะ บางทีก็เกิดอยู่ในพุ่มหญ้า มันก็แล้วแต่นะคะ คือถ้าเกิดว่าเกิดในพุ่มหญ้านี่ก็จะเป็นที่ก็จะเป็นเชื้อที่เขาเดินสายของเขาอยู่อะค่ะ เขาพอเวลาฝนตกลงมาเนี่ย เขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ คือช่วงถ้าหน้าแล้งเนี่ย เราก็จะไม่ได้เจอเขาเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าฝนลงชื้นๆแบบเนี้ยค่ะ ก็จะได้เจอเขาก็จะออกอะค่ะ ค่อยๆเก็บไปค่ะ ก็จะได้รู้ป่าไปเรื่อยๆ ตรงไหนมีตรงไหนไม่มี เป็นการสำรวจป่าที่เยอะมากเลยสำหรับหญิงบีปีนี้นะคะ คือปีนี้มีเวลาออกสำรวจนะคะ ก็ได้เจอเห็ด รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ คือที่แล้วแล้วมาก็ทำแต่งานนะคะ ก็ไม่ได้ออกไปหาเห็ดหาอะไรกับเขา ชอบมากเลยนะคะ หาเห็ดนะคะ จริงๆแล้วมันมันเป็นเรื่องสนุกมากเลยนะคะ สำหรับบีเองอะนะคะ ออกไปหาเห็ด ดีมาก เยี่ยมมาก เพื่อนๆมาดูมาสนุกเก็บเห็ดกับหญิงบีนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ๆก็จะไปให้แกงหรอกค่ะเนี่ย <laughs> บีแกงไม่อร่อย <laughs> สนุกค่ะ สนุกมากๆค่ะ เวลาเจอเห็ดนะคะ แต่ถ้าตอนที่ไม่เจอเนี่ย ไม่สนุกเลย <laughs> ไม่ ไม่ ไม่เป็นที่สบอารมณ์เลยค่ะ เพราะว่ามันเดิน เดิน เดินจริงๆนะคะ แต่ แต่ถ้าเกิดว่าในปีแรกเนี่ยที่เราหาสถานที่ได้แล้วเนี่ยค่ะ รู้แล้วว่าแหล่งเขาอยู่ตรงไหนค่ะ มันก็ไม่ ไม่ยาก แต่ถ้าเกิดว่าใน ในปีถัดไปเนี่ย เราก็จะไปแล้วก็ไป ไปหยิบ ไปหยิบ ไปหยิบเอาเลยอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ถ้า ถ้าปีนี้ไม่รู้ ยังไม่รู้สถานที่ ก็ต้องเดินหาเอาอะค่ะ เดินดูว่าตรงไหนมีตรงไหนไม่มีอะค่ะ อืม ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมคนเขาถึงแบบ อืม ไม่ค่อยให้ตามนะคะ เราก็ไปหาของเราเอาเองอย่างเงี้ยค่ะ เจอบ้างไม่เจอบ้าง แต่เซียนหาเห็ดจริงๆเนี่ย คนที่หาเก่งๆเนี่ยหากันมาเป็น สิบยี่สิบ ปีตั้งแต่เข้ามาเนี่ยค่ะ เขาก็จะรู้ป่าของเขาอะค่ะ เขาก็จะไปของเขากันเอง เขาก็จะไม่ให้ใครเข้าอะค่ะ เขาก็จะเข้าไป ดู <laughs> ดูหญิงบีตัดดังเสียงกิ๊ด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 อยู่เลย
อันนี้สาม
<laughs> สนุกค่ะ สนุกมากๆ ในครั้งแรกๆที่ไปหาก็ไปหาด้วยความสนุกนะคะ อยากเอามาทำคลิป แต่ว่าเรารู้ว่าเห็ดน่ะที่เนี่ยเยอะ ที่ตรงที่เราอยู่เนี่ยเยอะ เป็นเห็ดเหลือง เห็ดมันปูอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ เราก็หากันมานานแล้วล่ะค่ะ แล้วคราวนี้ก็พอหาไปหามาปรากฏว่ามันเจอเยอะขึ้น แล้วก็มันมีคนมารับซื้อ มีแม่ค้ามารับซื้อถึงหน้าบ้าน แล้วออเดอร์ก็เข้าเยอะมากเลยข้างๆบ้านเนี่ยค่ะ ก็สั่งตลอดเลยนะคะ นี่ก็สั่งมาอีก บีก็ยังไม่ได้ออกไปเพราะฝนมันตกนะคะ แล้วก็เราก็ต้องทำงานด้วย คงจะหาโอกาสออกไปหา หาให้เขาอะค่ะ ก็คงจะไปป่าเก่าๆที่เราเคยไปเนี่ยค่ะ ก็คงจะไม่กล้าไปป่าใหม่ๆหรอกค่ะ เพราะช่วงนี้เขาจะล่าแอนหลีกันแล้วนะคะ ก็คงจะค่อยๆหาให้เขาไป สนุกมากเลยนะคะ ไม่สนุกก็ตอนไม่เจอนี่แหละค่ะ มันเดินไกลกว่าจะเจอ ไม่ใช่เรื่องเล่นเหมือนกันนะคะ ดูเห็ดสิคะ เห็ดสวยๆทั้งนั้นเลย บีเก็บมาค่ะ ลูกค้าชอบใจมากเลยนะคะ เห็ดที่เก็บมาให้เขาได้เนี่ยค่ะ เขาบอกว่ามันสมบูรณ์ มันใหญ่ แล้วบางทีเขาก็ไม่เคยเจอ แต่ถ้าเจออยู่ในตลาดก็ไม่ใช่ดอกใหญ่แบบนี้ค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ บางทีอาจจะไปเจอแหล่งดอกเล็ก อืม ก็ ก็อาจจะเป็นไปได้ สวยมากค่ะ เพื่อนๆ มาเก็บเห็ดสนุกกับหญิงบีค่ะ เห็ดตัวนี้ราคาดีมาก มีเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะ ตลาดเนี่ยต้องการสูงมากเลยนะคะ จริงๆแล้วที่บ้านเราน่าจะปลูกได้นะคะ น่าจะเพาะได้ เอา เอาเชื้อมันไป เอาเห็ดไป แล้วก็เอาไปดึงทำ เอ่อ เพาะเชื้อในห้องเพาะเชื้อ เอ่อ นัก นักการเกษตรเก่งๆเนี่ยน่าจะทำได้นะคะ แล้วก็ทำออกมาส่งขายตลาดต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะดีมากเลยนะคะเนี่ยถ้าทำได้นะคะ ดูสิคะ เป็นที่นิยมมากๆเลยเห็ดตัวเนี้ยค่ะ เขาบอกว่าเป็นเห็ดที่ ที่เยี่ยมมาก เป็นเห็ดออร์แกนิค ก็คือว่าเป็นเห็ดที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เราไม่ต้องไปเพาะไปอะไรของเขาอะค่ะ พอถึงปีเขาก็ออกมาเองอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไม่มีพิษ ไม่มียา ไม่มียาฆ่าแมลงอะไรทำนองเนี้ยค่ะ ก็คนก็นิยม ชาวบ้านที่นี่ชอบกินมาก ฝรั่งชอบมากเลยนะคะเนี่ย สนุกมากค่ะ มาเก็บเห็ดกับ YingbeeSweden นะคะ เพื่อนๆรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้หญิงบีด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บเห็ดกับ YingbeeSweden นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ